จูกาและสวัสดีแมวบองปนกรุบกรุบเคลียร์ไปยังทั่วโลกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คแมวบุรีรัมย์บุหงา Channel กันค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุหงาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนไปยังทั่วโลกเลยนะคะ จะเจอกับบุหงาช่องคแมบุรีรัมย์มานะคะ มาดูภาพภายในบรรยากาศพลางๆไปก่อนนี่มันคืองานอะไรนี่มันก็คืองานวันเกิดของท่านผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อายุประมาณ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ งานได้รับเกียรติมากับเพื่อนของบุหงานะคะ เพื่อนของบุหงาเขาก็เป็นลูกสะใภ้ของคุณยายคนนี้เองค่ะ คุณยายคนนี้เป็นชาวลาวโดยเฉพาะเลยนะคะ ประเทศลาวแล้วก็มีลูกทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ เพื่อนของบุหงาเป็นลูกสะใภ้ของเขานะคะ แต่ว่ามางานวันเกิดด้วยกันค่ะ เขาเชิญมานี่คือบรรยากาศภายในงานวันเกิดนะคะ มีการประดับประดาอย่างนี้นะคะบองประโอนจ๋ามางานวันเกิดชาวลาวนะคะ ผู้คนมาตอนนี้แรกๆอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังหัวค่ำอยู่นะคะ นี่ค่ะเปลี่ยนจากเมนูผู้คนมาภายในห้องแล้วก็มาดูอาหารกันนะคะ นี้ยังมาตอนใหม่ๆอยู่เนาะคนยังไม่มาเยอะสักเท่าไหร่ค่ะ อายุ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ เจ้าภาพ คนลาวกับคนไทยประเพณีก็จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อาหารที่เขาสั่งมานะคะ มาโอนจ๋าเขาทำมาด้วยเองด้วยแล้วเขาก็สั่งอาหารพวกพิซซ่ามาให้ชาวฝรั่ง เพราะว่าเราอยู่ประเทศออสเตรเลียมีทั้งฝรั่งมีทั้งคนไทยและคนลาวปะปนกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เจ้าภาพเขาตระเตรียมไว้ให้กับแขกที่มากินกันค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มีแตงกวา มีซูชิ มีลาบเนื้อ มีลาบอ่าแซลมอน มีหลายอย่างค่ะพี่น้องจ๋า บางคนเขาก็ไม่ได้เอาอะไรมาก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เจ้าภาพเขาก็มีให้กิน แต่ว่าลูกหลานเขาเยอะค่ะ ลูกเขาตั้ง สิบสอง คนนะคะ เขาก็ทำคนละไม้คนละมือมาแบ่งกันกินนะคะ เดินเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่เลยค่ะ นี่คือหน่อไม้ หมกหน่อไม้ อันนี้หมกอ่าแซลมอนค่ะ ยำแซลมอนงากินอันนี้อร่อยมากเลย อันนี้ก็เป็นของอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เรียกไม่ถูกค่ะ นี่ค่ะ มีแหนม มีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือห่อหมกนะคะ ห่อหมกปลา มีอาหารทะเลด้วย มีกุ้งกับหอยค่ะ หอยจ่าบางปวนจา นี่คือภาพบรรยากาศอาหารนะคะ และเครื่องดื่มเขาก็ค่ะ อันนี้เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวออสเตรเลียนะคะ บางปวนจ๋า ก็คือว่าถ้าเราถูกเชิญให้ไปงานวันเกิดงานปาร์ตี้งานอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เราก็ต้องเอาอาหารของเราไป แล้วก็เอาเครื่องดื่มของเราไปเองนะคะ อันนี้เป็นประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ เจ้าภาพเขาจะจัดให้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่เราต้องเอาไปของเราไปเองค่ะ นี่คือโซนเครื่องดื่มค่ะ อันนี้คือภาพภายในบรรยากาศแขกเครือก็เริ่มมาแน่นหนากันแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไปฟังคลิปจริงกันเลยค่ะ ไม่
จริงๆเธอนั้นรักเธอ เต็มอก ใจจริงหากเราโกหกหน้าตา ใจจริงก็เรา หากจิตฝังใจ ไม่ลืมก็แสสะเทือนเธอ
ยามแลงค่ำลงน้ำสัน ผู้บริการน้ำสันไหลผ่านสดี และเห็นผู้สาวเจ้าลองลอยหมู่ป่าใหญ่น้อยลอยเล่นตี แสงสุรีสาดสี แสงจันทร์ เออนักร้องจำเป็นเนาะ เต็มที่เลยวันนี้บัดเองได้ค่อย โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากสันที่อ้ายไฟฝันหมายปอง ใจ หวังคู่เคียงประคอง
ยังยิ้มก็หวานชื่นใจ สองพวงแก้มเบ่งบานเหมือนดวงดอกไม้ หน้าพักไทย หน้าแสนโศกดวงแก้มหน้า ได้แต่เพียง ทำ เธอลำพัน โอ้เจ้าคุณ จะสง่า น้องทางน้ำใจ น้องนั้นงามเหมือนใกล้งามบ่มีเดียว ได้แต่เพียง บ่ฮู้จะตัดสินใจ สองน้องเอ๋ย สาวงามลมที่ห่างไกล รักยังไง แน่นางน้องผู้โสภา ทุกใจนะ เมื่อหา นั้นมีปัญหา ยากนักหนา เพราะสองคนนั้นงามเหมือนกัน ขอขอบใจเรื่องแดนเซอร์งามเนาะขอบใจเนาะ อันนี้มันล็อกวะ